มีสิ่งต่างๆมากมายอยู่รอบตัวเรา บางอย่างเราก็รู้ดีอยู่แล้ว แต่บางอย่างนั้นยังคงมีคำถามค้างคาใจ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 คำถามรอบตัวที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 โลหะชนิดใดนำความร้อนได้ดีที่สุด เมื่อพูดถึงตัวนำความร้อน สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือโลหะ โดยโลหะแต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติในการนำความร้อนที่ไม่เท่ากัน ซึ่งหน่วยที่ใช้วัดค่านำความร้อนก็คือวัตต์ต่อเมตรเคลวิน และโลหะที่สามารถนำความร้อนได้ดีที่สุดก็คือเงิน ที่มีค่านำความร้อนอยู่ที่ 406 วัตต์ต่อเมตรเคลวิน รองลงมาก็คือทองคำ 314 วัตต์ต่อเมตรเคลวิน อันดับที่ 3 คืออลูมิเนียม 305 วัตต์ต่อเมตรเคลวิน แต่ทว่ายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถนำความร้อนได้ดีกว่าโลหะพวกนี้ และนั่นก็คือเพชรที่มีค่านำความร้อนสูงถึง 1,000 วัตต์เมตรเคลวินกันเลยทีเดียว อันดับที่ 9 ทำไมห้ามตัดผมวันพุธ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินความเชื่อโบราณว่าการตัดผมในวันพุธนั้นไม่ดี อีกทั้งยังมีร้านตัดผมมากมายที่ปิดทำการในวันพุธจนทำให้เราสงสัยว่าความเชื่อที่ว่านี้มีที่มาอย่างไรคำตอบนั้นก็มาจากความเชื่อ2อย่าง อย่างแรกคือในสมัยก่อน พระมหากษัตริย์ทรงตัดผมในวันพุธ และด้วยความที่กษัตริย์เป็นสมมุติเทพ ประชาชนทั่วไปจึงไม่สามารถตีตนเสมอกษัตริย์ได้ จึงทำให้ประชาชนไม่นิยมตัดผมในวันพุธ และส่วนความเชื่อที่2ก็คือการที่คนโบราณเชื่อว่าวันพุธเป็นวันแห่งการเจริญเติบโต เจริญงอกงาม ทั้งในแง่ของร่างกาย จิตใจและปัญญา ดังนั้นการตัดผมในวันพุธจึงเหมือนกับการตัดความเจริญงอกงามเหล่านี้ออกไป และความเชื่อเหล่านี้ก็ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น อันดับที่ 8 ทำไมโดนัทถึงมีรู หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมโดนัทถึงต้องมีรู ซึ่งเดิมทีโดนัทเป็นขนมพื้นเมืองของชาวเนเธอร์แลนด์ที่แบบดั้งเดิมคือแป้งทอดที่ไม่มีรู จากนั้นในช่วงต้นของศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมา โดนัทก็แพร่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ ผ่านการเดินเรือของคนในสมัยนั้น แต่ทว่าในยุคนั้นก็ยังไม่มีรูอยู่ดี จนกระทั่งในช่วงต้นของศตวรรษที่ 19 เมื่อกัปตันเรือชาวอเมริกันอย่างนายฮันเซนเกกอรีได้ช่วยแม่ของตัวเองทอดโดนัท โดยในช่วงเวลานั้นเขาคิดว่าโดนัทแบบดั้งเดิมนั้นทอดยาก ตรงกลางอมน้ำมันและไม่ค่อยสุก เขาจึงได้ทำการเจาะรู โดยหวังว่าจะทำให้มันทอดง่ายขึ้นซึ่งก็เป็นจริงดังนั้น และจากนั้นในเวลาต่อมาโดนัทที่มีรูก็แพร่กระจายไปทั่ว ซึ่งในภายหลังกัปตันฮันเซนเกกอรีผู้นี้ก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้คิดค้นโดนัทสมัยใหม่ อันดับที่ 7 ทำไมกินแครอทและฟักทองแล้วถึงผิวเหลือง หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าถ้าเรากินแครอทหรือไม่ก็ฟักทองมากเกินไป มันจะทำให้ผิวของเราเป็นสีส้มหรือสีเหลืองได้ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องจริง เนื่องจากแครอทและฟักทองนั้นเป็นพืชที่มีสารเบต้าแคโรทีนอยู่ค่อนข้างเยอะ และมันก็คือสารที่มีสีส้มสีเหลือง โดยการได้รับสารเบต้าแคโรทีนดังกล่าวเข้ามาในร่างกายมากเกินไป มันจะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือด แล้วไปสะสมตามเนื้อเยื่อผิวหนัง จนทำให้ผิวของเรามีสีส้มสีเหลือง และมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากกับเด็กทารกและเด็กเล็ก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการกินอาหารของเราในแต่ละวันจะได้รับสารเบต้าแคโรทีนเข้าไป 6-8 มิลลิกรัม ซึ่งจะไม่ส่งผลอะไร แต่ถ้าหากว่าร่างกายของเรารับเข้าไป 30 มิลลิกรัมขึ้นไป ผิวก็จะเริ่มเปลี่ยนสีได้อย่างชัดเจน อันดับที่ 6 อาบน้ำบ่อยๆดีหรือไม่ โดยทั่วไปแล้วเราจะคุ้นเคยกับการอาบน้ำวันละ 1-2 ครั้ง และเราก็มักจะคิดว่าการอาบน้ำช่วยล้างสิ่งสกปรกออกไปจากร่างกายของเราและเป็นผลดี ซึ่งนั่นก็จริงแต่ไม่เสมอไป เนื่องจากผิวหนังของเรานั้นมีทั้งน้ำมันและแบคทีเรียที่ดีที่มันช่วยป้องกันผิวจากความแห้งและเชื้อโรคต่างๆนานาจากภายนอกและป้องกันไม่ให้มันเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งการอาบน้ำบ่อยมากเกินไป หรือมีการขัดผิวมากเกินไป ก็อาจจะทำให้น้ำมันและแบคทีเรียดีเหล่านี้ถูกชะล้างออกไปจนหมดจนทำให้ผิวหนังของเราแห้งและสามารถติดเชื้อโรคผ่านทางผิวหนังได้ หรือในบางกรณีก็อาจทำให้เกิดภูมิแพ้ได้เช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การจะเจาะจงแบบตายตัวว่าต้องอาบน้ำวันละกี่ครั้งก็คงจะไม่สามารถทำได้ เนื่องจากร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผิวหนังของบางคนสามารถผลิตน้ำมันได้มาก บางคนผลิตได้น้อย บางคนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร้อน บางคนอยู่ในที่เย็น หรือบางคนอาจจะมีเหงื่อออกมากกว่าคนอื่นเป็นต้น แต่โดยทั่วไปแล้ว คนส่วนใหญ่จะรู้ดีว่าความเหมาะสมของร่างกายเรานั้นอยู่ที่ใด อันดับที่ 5 ทำไมตอนกลางคืนได้ยินเสียงชัดกว่าตอนกลางวัน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ชัดว่าในช่วงเวลากลางคืนนั้นเราจะได้ยินเสียงชัดเจนกว่าตอนกลางวัน และคำถามก็คือว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น โดยคำตอบนั้นเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยร่วมกัน แต่ทว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักและส่งผลมากที่สุดก็คืออุณหภูมิของอากาศและการหักเหของเสียง โดยในช่วงเวลากลางวันพื้นดินจะสะสมความร้อนเอาไว้ จากนั้นเมื่อเข้าสู่กลางคืนก็จะมีการคลายความร้อนที่ว่านี้ออกมาทำให้อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นจนในที่สุดอากาศด้านล่างก็เย็นกว่าด้านบน และด้วยความแตกต่างนี้จึงทำให้เกิดการหักเหของเสียงขึ้นมาทำให้เสียงเดินทางได้ไกลกว่าตอนกลางวันจนเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้ยินเสียงในตอนกลางคืนได้ชัดเจนมากกว่ากลางวันนั่นเอง อันดับที่ 4 มีมดกี่ตัวบนโลก ในปี 2014 สำนักข่าว BBC News ได้เคยสัมภาษณ์นักกีฏวิทยาอย่างนายเอ็ดเวิร์ด โอวิลสันว่าบนโลกใบนี้มีมดอยู่ทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งเขาก็ได้เปิดเผยผลงานวิจัยฉบับหนึ่งที่ได้มีการคำนวณว่าบนโลกใบนี้น่าจะมีแมลงอยู่ทั้งหมดประมาณ1ล้านล้านล้านตัว แต่ถ้าหากนับเฉพาะมดเพียงอย่างเดียว ประเมินแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1% ของจำนวนแมลงทั้งหมดที่มี ซึ่งก็คือ 10,000 ล้านล้านตัว และถ้าหากว่ามีการนำเอามดทั้งหมดบนโลกใบนี้มาชั่งน้ำหนักรวมกัน มันจะมีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกับน้ำหนักของทุกคนบนโลกรวมกัน อันดับที่ 3 ทำไมมดถึงชอบขึ้นปลั๊กไฟ ยังคงอยู่กับเรื่องราวของมดกับคำถามที่ว่าทำไมมดถึงชอบขึ้นปลั๊กไฟคำตอบนั้นก็มาจากธรรมชาติในการใช้ชีวิตของมด โดยในโลกภายนอกมดมักจะทำรังในดิน ต้นไม้ หรืออะไรก็ตามที่มีลักษณะเป็นโพรง และเมื่อเปรียบเทียบกับอาคารสมัยใหม่ปลั๊กไฟก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงเป็นอย่างมากทำให้พวกมดมักจะไปทำรังอยู่ในปลั๊กไฟ ซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่ปลั๊กไฟเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยเช่นกัน ซึ่งผลที่ตามมามันจะทำให้ปลั๊กไฟและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เกิดการติดขัดเสื่อมสภาพเร็วและสามารถพังเสียหายได้นั่นเอง อันดับที่ 2 ทำไมข้าวสวยถึงเรียกว่าข้าวสวย นี่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆกับคำถามที่ว่าทำไมข้าวสวยถึงเรียกว่าข้าวสวย ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่มีการจำแนกข้าวตามลักษณะเป็น2ประเภทใหญ่ๆนั่นคือข้าวเหนียวและข้าวเจ้าโดยในส่วนของข้าวเหนียวนั้นมันก็ตรงตัวอยู่แล้วคือการที่มันเหนียวและเกาะติดกันเป็นก้อนในขณะที่ข้าวเจ้าคำว่าเจ้าในสมัยนั้นมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าร่วนซุยจึงทำให้ข้าวเจ้ามีอีกชื่อหนึ่งว่าข้าวซุยจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปคำว่าซุยก็ผิดเพี้ยนจนกลายเป็นคำว่าสวยและได้ออกมาเป็นคำว่าข้าวสวยอย่างในทุกวันนี้ อันดับที่ 1 เราใช้สมองเพียง 10% จริงหรือไม่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำร่ำลือที่ว่ามนุษย์ใช้ศักยภาพสมองเพียง 10% และเชื่อกันว่าเมื่อใดก็ตามที่สามารถดึงศักยภาพของสมองได้แบบเต็มร้อยมันจะสามารถปลดล็อกความสามารถขั้นสูงขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของปัญญาและพลังเหนือธรรมชาติและคำถามก็คือว่าความเชื่อที่ว่านี้เป็นจริงตามวิทยาศาสตร์หรือไม่และคำตอบนั้นก็คือไม่ใช่โดยนักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวว่าตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมามนุษย์ได้ศึกษาการทำงานของสมองมาโดยตลอดและต่อให้มันยังมีปริศนาอีกมากมายที่เรายังไม่เข้าใจแต่นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อมั่นว่าสมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่แล้วไม่ใช่ 10% อย่างที่กล่าวอ้างกันเพราะถ้าหากว่าเราสามารถดึงศักยภาพของสมองได้เพียง 10% จริงๆมนุษยชาติก็คงไม่ก้าวหน้ามาจนถึงจุดนี้